ลูกอมแคนดี้นะครับ แคร์แบร์นะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นรสองุ่นองุ่นนะครับ ส่วนอันนี้สีชมพูนะครับ จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูรสองุ่นก่อนนี่ครับ นี่ครับเป็นสีม่วงมาเลยนะครับ นี่ แล้วเรามาดู สีชมพูนะครับ เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ นี่ครับโอ้ครับอ่อนชมพูหน่อยๆอ่อนๆนะครับ สีชมพูอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ หอมเลยนะครับ เห็นแล้วอยากทานนะครับ ไปหามาลองได้ครับ ลูกอมแคนดี้นะครับ ที่เป็นเนี่ย รูปแคร์แบร์นะครับ เนี่ย